วันนี้มาส่งไก่ขันนะฮะ
<laughs>
เรามาดูไก่ขันว่าจะขัน
นอกจากเห็นเลขไก่ยังให้โชคอีก
เดี๋ยวผมตามไปดูนะฮะไก่ตัวเป็นๆ
อุ้ยชัดมาก ยังไม่หยุดขันนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่ก็อยากจะฝากแฟนช่องไว้พิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับก็แล้วแต่ บุญและวาสนาของแต่ละคนตัวที่ขึ้นตามหลังมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูนะครับ
มาจากบ้านกรวดค่ะบุรีรัมย์
มาจากบ้านกรวดบุรีรัมย์นะคะก็เมื่อกี้ไปขอโชคตาเจสลอมมาเรียบร้อยเห็นเองเลยเหรอคะพี่
ค่ะ ค่ะก็เห็นด้วยกันนี่แหละ
เห็นด้วยกันชัดมาก แล้วใน
ไม่ได้ความฝันเนี่ยฝัน
ยิงหลวงพ่อนั้นโดนออกไปแล้ว
มาเตือนชัยอ่ะ
หลวงพ่อ
อันนั้นอดอิสริตไป
อันนั้นเยอะไปเนาะ
ใช้ประหยัดประหยัด ให้หลวงตามาใช้ก็เท่าไหร่นะ529 บาท
529 บาทแล้ว
กับอีกคนหนึ่งให้68 บาท
น้องชายให้เพิ่ม
น้องชายคนนี้ใช่ไหมนี่
ให้เพิ่ม
ค่ะ
เพราะว่าเอาปัจจัยมาถวายเอาข้าวเอาอะไรมาด้วยอะไรมาด้วยนะเอาทำบุญ
อืม ครับ
เอาปัจจัยมาถวาย เขาไม่ได้ใส่ซองนะต้องใส่
ตรงนี้เลยใช่ไหมหลวงตา
529 บาท
529 บาท
แล้วก็น้องชายเขาเพิ่มมาอีก
น้องชาย
68 บาท
68 บาท
68 บาทอ๋อ
นั่นเอาใช้ไปเถอะใช้ประหยัดประหยัดบ้างเขาว่า
ชมนะครับมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับ
อ๋อแฟน
หน้าเขาเรียกอะไรเรียกเหมือนกับ เป็นหุ่นนะครับซึ่งหุ่นตัวนี้ เมื่อสักครู่ผมสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยเป็นหุ่นที่สวยงามและก็บนหัวก็จะมีลักษณะ เหมือน มีอะไรติดบนเส้นผมเขาแต่ตอนนี้ผมได้ จุดธูปขอขมาแล้วก็พัดผมให้เขาเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดผม ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็นี่นะครับให้ท่านดู
ไม้มาให้
ถวาย ดูก่อน
อืม
ถวาย ปัจจัยแล้วเอาข้าง
อ๋อน้องชายหลวงตาเขาอยู่ข้างๆกับแฟนเขา
เอาไอ้ตังไม่พอหรอก น้องชายก็ให้68 บาท
ตบยุงให้หน่อยเร็ว
มีอยู่68 บาท
แรงๆ
มองนาพี่น้องก็ไม่มี ฝัน
อ๋อสรุปแล้วหลวงตาฝัน ช่วงประมาณ6 ทุ่ม
ประมาณ6 ทุ่ม
ตั้งสมาธิ
นั่งสมาธิเสร็จประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง ว่า ไปมาให้เขาข้าวเขา
แล้วเรื่องที่นี่ล่ะหลวงตา สบายอย่างเรื่องไม่ที่ว่าไม่ป่วยไปเมื่อ
แรกเดิมสิ
อืม
น่าจะเอาไม่อยู่อาตมา
นึกว่าจะไป
จะไปบ้านเก่าเลย
เขาได้เลขจากไหนคะ
แต่ไม่รู้เขา
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาได้
คนบ้านเราเหรอคะ
ที่ บ้านเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้
ที่ห้าม
มหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่ วัดบ้านขยองนะครับตำบล ตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มาที่ วัดที่เคยให้หวยแม่นๆนะครับหลายต่อหลายงวดนะครับทุกคนทุกท่านก็ มา กราบไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ จากตรงเรือนะครับที่เดิมทีนี่เคยให้ตัวเลขนี่ทุกคนหลาย คนหลายท่านก็ได้มากัน นับหนาฝาคั่งครับดูสังเกตจากการถวาย นะครับพวกเสื้อผ้าไปนะครับในตรงนี้นะครับผมให้ท่านดูนะครับ
บรรยากาศทั่วต่างๆก็
วัดหรือที่เรียกว่าวัดผีเรือล่มนะครับเรือตรงนี้ที่ขุดมา ที่เจอตอนแรกนะครับก็หลายคนหลายท่านก็โชคดีจาก ใบพายหรือจากเรือลำนี้บ้างครับแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะครับต่างคนก็ ต่างมีบุญวาสนาต่างกันนะครับบางคนก็มา ลูบๆคลำๆอะไรก็สามารถทำเป็น
จะเป็นใบพายนะครับดี
ให้ตัวเองโชคซึ่งผมให้ดูว่าใบพายตัวนี้มันมีอะไรบ้างครับ ก็แล้วแต่คนจะตามหลังมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ที่ขึ้นมองเห็นนะครับ
ให้ดูนะครับ ก็จะมาขอนะครับ ตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับบน เขาเรียกว่าหัวเรือนะหัวเรือนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่วัดตรงนี้นะครับดูว่า เขามาเยอะขนาดไหนก็ลองดูนะครับตัวเลขแต่ เดี๋ยว จะพาไป ไหว้สักการะหลวงพ่อประจำวัดนะครับเผื่อขอโชคขอลาภจากท่านได้บ้าง ไม้กลายเป็นหินนะครับตามที่เขา เจอกันมานะครับก็เคยมาหลายรอบแล้วนะครับบางคนก็ได้ตัวเลข
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้นะครับแต่ก็อยากจะฝากแฟนช่องไว้พิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับก็แล้วแต่ บุญและวาสนาของแต่ละ สายตาท่านงดงามครับ ก็ ถ้าใคร มีบุญวาสนาได้สบตา กับ แม่นางคนนี้นะครับ
ไปถูกแล้วแหละแต่ตัวเองอ่ะเดินไม่ถึงตรงจุด วัดเพราะว่ามันตอนนั้นอยู่ว่าซอยนั้นแหละที่เดินเข้าไปถูก มองพี่ตลอดเลย
ใช่
แต่แววตาเขาเศร้าอย่างนี้เหรอคะ
มันมีน้ำตาคลอเบ้าตาเขา ไม่รู้เขาต้องการอะไรเหมือนกับ เจ็บเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาษาความรักเขาก็บอกว่า เคืองเคืองนิดๆในเรื่อง ไม่ สมกับความรักผมจ้องตาเขาที่ไรแล้วขนลุกทุกทีเลยครับ มาดูตัวเลข บนเอวเขา เขาอยากสวยอยากงาม เหมือน อยากจะต้องการอะไรให้ผมทำอะไรให้เขาสักอย่าง เนาะ มีอะไรก็บอกได้เลยนะครับ
ขอโชคเลยเนาะ
แต่ก็ขอโชคไปแล้วตรงนี้ ก็ไม่รู้เนาะ
กระจายค่ะท่านผู้ชมโดนปัดมือนะคะ
เขาไม่ให้ผมว่า
เซียมซีกระจาย เซียมซีกระจาย
นี่ตัวเลขที่ได้นะครับ อยู่ที่ใต้ขาระหว่างเอว
เลขอะไรพี่ชัน
เห็นไหม
วิชัดเนาะ6ใช่ไหมคะ
6 กับ 8 8นอน
หนูหญิงเห็น7
เหรอ
6 7 7 6โทษนะเดี๋ยวไปหาทูบก่อน
โอ้โห
ตอนนี้นะคะแอดมินก็เห็นนะคะพี่ชานเห็นเลข
อันนี้6 นี่ผม6
6 เอาขึ้นหน่อยซิกล้องพี่6ชัดแต่หญิงเห็น 7
อันนี้ 8 8นอน
พี่เห็น8นอนแต่หญิงเห็น7นี่
ไหน
นี่ไง7ชัด
เหรอ
7ชัดมาก
6 7 8หรือ
เรียงเนาะงวดนี้
6 7 8หรือ7 6 8
7 6 8
ถ้า7 6 8ก็ถูกกับของพระอาจารย์
พระอาจารย์ที่ไหน
นี่ไงเมื่อกี้ไง6 8
โอ้อยู่นิ่งๆวะ
ชัดมากเลย
อุ้ย8ชัดเนาะพี่ชี้เลข8นอนหน่อยค่ะ8นะคะข้างบน6
นี่6
6ข้างล่าง7นี่หญิงเห็นนะ 7
แล้วก็ 7 7 7 6 8
7 6 8อาจจะเรียงก็ได้ 6 7 8
ถ้า 8 8นอนอย่างนี้ก็แสดงว่ามาล่างนะครับ
อ๋อแสดงว่ามาล่าง
มาล่าง
จับเอาระหว่าง78กับ68เพราะว่า76ก็ออกไปแล้วเนาะเนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปกับ เขาเรียกอะไรหุ่นเนาะ
หุ่น
หุ่น
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เห็นเป็น7 <coughs> พี่ชานเห็น6แล้วก็เห็น8พี่ชานเห็น6กับ8ฮะแอดมินเห็น7ก็7 6 8
เหมือนอะไรนะ โอ้โหชัดๆแล้วครับไก่โต้งบอกแล้วบอกว่าสว่างแล้ว
ชัดชัด ไก่โต้งบอกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สว่างแล้วให้โชคแล้วเห็นเหมือนผมไหมครับตัวเลข ชัดมากคือ6ครั้งที่4แล้วครับ ถ้าออก68ขอให้ขันอีกรอบหนึ่ง วันนี้มาส่งไก่ขันนะฮะ
เต็มเต็ม <laughs>
เรามาดูไก่ขันว่าจะขัน
นอกจากเห็นเลขไก่ยังให้โชคอีก
เดี๋ยวผมตามไปดูนะฮะไก่ตัวเป็นๆ
อุ้ยชัดมาก เลขอะไรพี่ชาน
เห็นไหม
วิชัดเนาะ6ใช่ไหมคะ
6 กับ 8 8นอน
หนูหญิงเห็น7
เหรอ
6 7 7 6โทษนะเดี๋ยวไปหาทูบก่อน
โอ้โห
ตอนนี้นะคะแอดมินก็เห็นนะคะพี่ชานเห็นเลข
อันนี้6 นี่ผม6
6 เอาขึ้นหน่อยสิกล้องพี่6ชัดแต่หญิงเห็น 7
อันนี้เห็น 8 8นอน
พี่เห็น8นอนแต่หญิงเห็น7นี่
ไหน
นี่ไง7ชัด
เหรอ
7ชัดมาก
6 7 8หรือ
เรียงเนาะงวดนี้
6 7 8หรือ7 6 8
7 6 8
ถ้า7 6 8ก็ถูกกับของพระอาจารย์
พระอาจารย์ที่ไหน
นี่ไงเมื่อกี้ไง6 8
โอ้อยู่นิ่งๆวะ
ชัดมากเลย
วิ8ชัดเนาะพี่ชี้เลข8นอนหน่อยค่ะ8นะคะข้างบน6
มี6
6ข้างล่าง7นี่หญิงเห็นนะ 7
8 7 7 7 6 8
7 6 8อาจจะเรียงก็ได้ 6 7 8
ถ้า 8 8นอนอย่างนี้ก็แสดงว่ามาล่างนะครับ
อ๋อแสดงว่ามาล่าง
มาล่าง
จับเอาระหว่าง78กับ68เพราะว่า76ก็ออกไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปกับ เขาเรียกอะไรหุ่นเนาะ
หุ่น
หุ่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็เห็นเป็น7 <coughs> พี่ชานเห็น6แล้วก็เห็น8พี่ชานเห็น6กับ8ฮะแอดมินเห็น7ก็7 6 8
เหมือนอะไรนะ โอ้โหชัดๆแล้วครับไก่โต้งบอกแล้วบอกว่าสว่างแล้ว
ชัดชัด ไก่โต้งบอกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สว่างแล้วให้โชคแล้ว ใครเห็นเหมือนผมไหมครับตัวเลข ชัดมากคือ6ครั้งที่4แล้วครับ ถ้าออก68ขอให้ขันอีกรอบหนึ่ง โอ้โห
เต็มเต็ม